ส่งท้ายวันนี้ด้วยโปรแกรม เอ สอง นะครับ Elephant Trekking thirty minutes and shower with elephant thirty minutes แขกทำโปรแกรมด้วยกันรอบนี้กรุ๊ปใหญ่ครับ สิบห้า คนครับ กำลังทำโปรแกรมอยู่นะครับ ตอนนี้เริ่มต้นด้วยการนั่งช้าง สามสิบ นาทีนะครับ ตอนนี้ช้างวนสู่จุดซีวิวนะครับ สิบ นาทีสุดท้ายของการนั่งช้างทำโปรแกรมครับ
Штука баксов это тридцать тысяч баксов.
แขกกลุ่มนี้แขกรัสเซียครับ แขกดีมีระดับครับ ตั้งแต่ไม่ขึ้นช้างเลยครับ จ่ายเงินเสร็จ ห้าหมื่น กว่า แล้วก็ จ่ายทิปให้ควานช้างคนละพันครับ เนี่ยครับ นี่เขาซื้อโปรแกรมนะครับ แต่ว่า เขาไม่นั่งช้างครับ เขาเดินเก็บภาพครับ ดูครับ จุดซีวิวทิวทัศน์ของเรานะครับ หลังจากนี้ครับ แขกเข้าเกยแล้วก็ปลดแหย่ง อาบน้ำกับช้างครับ ฝนตกปรอยๆพอดีนะครับ บางชูโค้ชครับบอกว่าวันนี้ไม่ผสมช้างเหรอ ก็ตอนแรกว่าจะผสมครับ ตอนนี้ แขก โปรแกรม นี่เข้ามาครับไม่ได้จองล่วงหน้าครับ แขกแท็กซี่ครับ ก็เลยต้องดูดูแลแขกนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่ามีเวลาก็ ผสมครับ นี่ครับ เดินมารอแขก เส้นทาง ขึ้นมา ด้านบนครับรอครับ ขึ้นมาแล้วครับ รอบนี้ใช้ช้าง ด้วยกันประมาณ เจ็ดแปดเชือกครับ น้องภูผาครับนำหน้าครับ หนุ่มน้อยวัยแปดขวบครับย่างเก้าครับ ย่างเก้าขวบแล้ว มาแล้วครับตามด้วยปามี่นะครับ
Петя, сюда смотрите с Андреем.
สาวแกร่งจากจังหวัดตรังครับช่วงนี้ครับ
Да? Андрей.
พลายงามครับ
Она беременна.
พ่อหนุ่มรูปงาม
Марк.
พลายงาม ดูครับ มาแล้วครับจอมาแล้วครับอันดามันครับ
Да, а у Андрея впереди них идет кобыла, а сзади жеребец. И у него вот такой член вывалился огромный. Да. Марк! Артем!
ดูครับด้านบนนี้ครับ เนี่ยครับกำลังจะเข้าเกยครับ เกยอยู่ด้านโน้นนะครับ นะครับพังอันดามันมาแล้วครับ
Посмотри на слона, на, обрати внимание на слона, на котором едет Андрей.
จ่อ มาด้วยแท่นแก้วครับ
Видео сними. Очень интересно. Посмотри, какой у него огромный член. Оля, Жаклин.
พังเหมือนฝันครับมาแล้วครับ
Не могу это смотреть. Пойдем.
พังปีใหม่ครับตามมาติดๆครับ นะครับ พ่อพันธุ์ของเราครับ พลายมาริโอ กับลุงชำนาญครับ โอ้ช้างมีห้าขา ใกล้ถึงเวลาผสมพันธุ์ครับ ค่อนข้างจะรู้ตัวครับ ว่าได้เสียวทุกเย็นครับ
А, опа, опа. Я понял.
ครับเข้าเกยแล้วครับ ฮะ No no you be careful be careful no have the mahuk elephant not sure you be careful.
А вон еще есть банан, нет? Он танцует, он привязан. Он привязан и вырваться хочет, бедный.
В смысле привязан? У него только на шее. Больше ничего не привязан.
ครับเข้าเกยเสร็จต้องแยกออกครับ ไอ้เลิฟ อยู่ดีกินดี นี่ครับอาหารเสริมทุกเย็นของเราครับ วันละสิบกว่าลังครับ ตัวละลังตัวละลังครับหอมหอมหวานหวานครับ อ่าครับช้างเข้าเกยแล้วครับหลังจากนี้ก็ ปลดเย่งไปอาบน้ำกันกันครับอีกสามสิบนาที โอเคครับ เดี๋ยว ไปถ่ายทอดสดกันต่อที่สระนะครับสวัสดีครับ